สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำกิจกรรมของโรงเรียนกันค่ะ แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ ก็คือต้องตรวจ เอ ที เค อีกแล้วทุกคน ซึ่งคราวนี้ไม่เจ็บนะ ซึ่งกิจกรรมของเราวันนี้นะคะ ก็ไปที่วัดพลานั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะมี พี่ๆนะคะ จากมบูรพานะคะ มาช่วยสอนแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกันในวันนี้ค่ะ กำลังเดินทางนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เรามาอยู่กันที่โรงเรียนวัดพลานะคะ นี่มีเพื่อนด้วย กำลังจะเข้าไปแล้ว ก็จะมีโรงเรียนนะคะที่มาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ ห้า โรงเรียนด้วยกันนะคะ
Kanchanakulwichaya School from A E E class or Mini English Program. I like the color, my favorite color is black and white because when it goes to another color, it's very shiny. And I like to travel in Rayong because it's my province and also it's nearing my of my home. So I want to thank you uh, all of you guys to join this activity and uh, nice to meet you. Thank you.
พอเสร็จจากพิธีเปิดนะคะ เขาก็จะให้ไปเข้าฐานทั้งสามฐานนะคะ ตอนนี้เข้าเสร็จแล้ว เรานะคะสามารถนำพาสปอร์ตอันนี้นะคะ ไปยื่นรับของขวัญได้เลยค่ะ จบแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ